มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้าแชมป์โคปาอิตาลีไปครองในค่ำคืนนี้ ฟุตบอลเนี่ยที่น่าสนใจในค่ำคืนวันพุธแบบนี้ คงหนีไม่พ้นศึกโคปาอิตาลีนัดชิงชนะเลิศครับโบโลญญาเนี่ยจะพบกับทางด้านของเอซีมิลานคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะในลีกเนี่ยเป็นมิลานที่เอาไปชนะได้ก่อนครับ3-1เนี่ยทางด้านโบโลญญาเองในรอบที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเอาชนะเอมโปลีแล้วก็ผ่านเข้ามารอชิงแบบไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่ส่วนทางด้านของมิลานเองครับโอ้โหในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาทำศึกมิลานดาร์บี้แล้วก็เอาชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานผ่านเข้ามาสู่นัดชิงชนะเลิศได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับทางด้านของเอซีมิลานหรือโบโลญญาเองนะครับโบโลญญาเองในลีกของพวกเขาเนี่ยก็ยังลุ้นการไปแชมป์ลีกได้อยู่ส่วนมิลานเนี่ยโอ้โหนะฮะเต็มที่คือได้ไปแค่คอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านี้พวกเขาเป็นแชมป์โคปาอิตาลีได้นะครับพวกเขาจะได้ตั๋วการไปเล่นยูโรปาลีกทันทีครับมองแล้วประสบการณ์ของมิลานเนี่ยมีความเก่ามากกว่าครับต้นปีที่ผ่านมาคอนไซเซาผู้จัดการทีมของเอซีมิลานเนี่ยก็เพิ่งพาเอซีมิลานคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาลีที่ซาอุมาได้นะด้วยประสบการณ์แล้วก็การเข้าชิงบ่อยๆของมิลานเนี่ยยังมองว่ามิลานมีความเก่าและน่าจะบดเอาชนะได้ใน 90 นาที สุดท้ายเนี่ยจะเป็นมิลานครับที่คว้าแชมป์โคปาอิตาลีไปครองในค่ำคืนนี้บทวิเคราะห์เต็มเดี๋ยวเราพบกันหน้าไลฟ์สดครับช่องเจมส์เต็มข้อเวลา 6 โมงเย็นครับฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในชมรมเต็มข้อเนี่ยหรืออยากเข้ามาสัมผัสกันครับเข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์ฟุตบอลไปพร้อมๆกันตรงนี้เลยครับ